อ้ยทนไม่ไหวแล้วฝนตกบ่อยหญ้าเยอะเต็มบ้านเต็มสวนนี่แม่ก้อยมาแจกสูตรกำจัดหญ้าให้หายเรียบมาเลยค่ะผงซักฟอก2ช้อนโต๊ะนะคะกำจัดหญ้าตายเรียบยันรากเลยตามด้วยสิ่งนี้ก็คือเกลือหญ้าใบกว้างใบแคบนะคะได้หมดใส่เกลือลงไปค่ะ1ถุงหรือประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเกลือนะจัดวัชพืชได้ดีมากจัดปลวกในดินมดในกระถางมดในดินได้นะคะทำด้วยสิ่งนี้นั่นก็คือน้ำมันพืชนะคะใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะจะไปปิดปากใบพืชได้ดีมากๆถ้าวัชพืชไม่เหลือต้องเจอสิ่งนี้แล้วก็คนให้เข้ากันเทคนิคในการใช้นะคะให้ไปฉีดพ่นตอนแดดร้อนๆเพื่อนๆไปหาสิ่งนี้มาถ้วยแก้วถ้วยพลาสติกรูตรงกลางนะคะฉีดพ่นจะได้ไม่โดนผักต้นไม้ของเพื่อนๆค่ะหนูมีที่ฉีดพ่นค่ะก็ตักใส่ลงไปเลยค่ะแก้วต่อที่ฉีดพ่น1ลิตรขึ้นหน้าบ้านขึ้นตามปูนขอบถนน
หญ้าเยอะผสม1ขันใหญ่ต่อน้ำ10-20 ลิตร
เราก็ไปฉีดพ่นได้เลยใช้ที่ครอบก็จะดีอย่างนี้ค่ะยาจะได้โดนแต่หญ้านะเน้นกำจัดแต่หญ้านะจ๊ะโอ้โหผลงานจากที่หญ้าเขียวๆหญ้าแห้งเลยจ้ะหญ้าตายเรียบไม่มีเหลือ